สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับเราจะพาไปชมรายการล่าสุดของบัวขาวบัญชาเมฆครับที่บุกไปชกสดๆนะครับเมื่อคืนนี้เองครับที่เมืองจีนนะครับสำหรับผลการชกครับก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับแต่ในเทปนี้เราจะพาไปชมดราม่าระหว่างเกมการชกซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าว้าวุ่นกันเลยทีเดียว และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยปะทะกังฟูครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็เมื่อวานนี้เองครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองครับที่กวางโจวประเทศจีนครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือบัวขาวบัญชาเมฆขวัญใจแฟนๆมวยชาวไทยทั้งประเทศครับเจอกับหวังเหยี่ยหลงนักมวยจีนเจ้าถิ่นครับ คู่นี้จะชกกันในกติกา เค วัน พิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมกำหนด สาม ยกครับ โดยก่อนชกนี่ทางนี่ครับบัวขาวกำลัง เดินขึ้นบนเวทีครับ ทางทีมงานก็แจ้งครับว่าไฟนี้จะชกแบบคิก boxing คือคิก boxing นี่มีหลายรูปแบบหลายกติกาครับ ซึ่งกติกาที่ที่จะใช้ชกในวันนั้นเป็น เค วัน ครับและนี่ก็คือคู่ต่อสู้ของบัวขาวครับนี่ครับ แม่เป็นนักวูซูมีชื่อครับ โชว์ลีลาการลำกระบี่กระบอง นะฮะ นี่ครับลำดาบโอ้โห ลำกระบอง วูซูที่ มันมีลำแบบไทยเก๊กก็มีครับโอ้โห เรียกว่าเป็น master หรือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ วูซูหรือกังฟูนะครับ กังฟูที่แข่งในระดับซีเกมและเอเชียนเกมครับก็มีสองประเภทนะครับที่ลำลำอยู่นี่เขาจะเรียกว่าถูลู่ครับ มีประเภทยุทธลีลาครับแล้วก็มีการแข่งแบบประลองยุทธด้วยซึ่งก็ต้องเรียกว่าซึ่งทางจีนที่จะเรียกว่าซันต้าครับอ่ะฮะ ตอนนี้ทาง เหยี่ยหลงครับกำลังเดินขึ้นบนเวทีครับโอ้นี่จัดเต็มครับ อ่ะยังรอครับยังรอ ก็คู่นี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ชกในแบบ เค วัน ครับตามที่ เพจของบัญชาเมฆแจ้งเอาไว้นะครับชกในแบบ เค วัน ครับเพราะว่ากติกาคิก boxing บางกติกาก็อาจจะไม่อนุญาตให้ใช้เข่าได้ครับ อาทิเช่นกติกาที่เป็นแบบ full contact หรือ low kick นะครับแต่นี่เป็นกติกา เค วัน ครับให้ใช้เข่าได้นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ บัวขาวครับ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับตอนนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับในขณะที่หวังเหยี่ยวหลงนี่อายุ สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับส่วนสูงเท่ากันครับแต่อายุนี่บัวขาว แม่อายุมากกว่าโอ้มีการชิงแชมป์ด้วยนะครับ โอ้โหมีเข็มขัด รอการชิงแชมป์ด้วย เหยียหลงนี่นอกจากเป็นนัก เรียกว่าเป็นดาราวูซูครับ ว่าศิลปะการต่อสู้แบบจีนนี่แกเป็น master คนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้แล้วเจ้าตัวเคยลงแข่ง เอ็ม เอ็ม เอ ในแบบสมัครเล่นด้วยแล้วก็สามารถคว้าแชมป์มาแล้ว นี่ครับ เปิดตัวหวังเหยียหลงครับนี่ครับโอ้โหเป็นไงครับห้าวเป้งเลยครับนี่ครับ ข้อมูลจำเพาะของทั้งคู่ครับไฟนี้ต่อยในพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมครับยกแรกก็โอ้ยมาถึงหมุนตัว back kick เอ้าเอ้าบัวบัวเอาเอาเกี่ยวขาเอาล้มเองเอาแล้วโอ้โหแม่ช็อตนี้นี่เหมือน กรรมการ อาจจะแยกไม่ขาดนะครับ แม่กรรมการผู้ห้ามคือคนไทยนะครับต้องบอกไว้ก่อนครับคืออาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์อุ้ย back kick ดอกนี้ล้มเลยครับ น่าจะตามซ้ำอีกครับแม่ดูเหมือนว่านักชกจีนนี่ มาแบบห้าวครับแล้วก็พยายามจะเล่นนอกเกมนะครับหมุนตัว เอาคืนบ้างครับต่อยหนึ่งสองคืนบ้างครับ ทางด้านของบัวขาวนี่พยายามจะแจ้งกับอาจารย์พินิจว่า มีการเตะต่ำกว่ากระจับครับจังหวะที่แกหมุนตัวครับ แกหมุนตัวเนี่ยก็แหมแล้วก็ back kick ออกไปนี่มันต่ำครับก็โดนกระจับอะครับ ไม่ทันมองครับ อาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์ก็คงจะต้องทำความเข้าใจกันครับ ให้ทางบัวขาวนี่ ได้พักครับ ครับกำลังพูดคุยกับอาจารย์พินิจครับไหวครับอ่ะยังสู้ต่อครับ ค่าผ่านประตูค่าชมค่าเข้าชมครับ แหมมีแฟนๆเพจของ มวยไทยลุมขออภัยครับลุมพินีเอ็กซ์มวยไทยเจ็ดสีเอามาโพสครับก็ราวๆเกือบห้าหมื่นเลยนะครับโอ้ แต่ว่าค่าตั๋วนี่ แพงเลยทีเดียวครับ การพินิจพยายามห้ามครับว่า อย่าเตะต่ำกว่ากระจับครับ เป็นการเตะแบบหมุนตัวเตะครับนี่ครับเอาเตะต่ำอีกแล้วครับโอ้โหเอาอีกทีครับนี่ครับโอ้โห มันโดนแล้วมันจุกได้ครับนี่ขนาดบัวขาวมีการป้องกันในระดับหนึ่งเลยนะครับ พยายามจะถีบกันไว้นะครับ ขยับเดินเข้าหาบัวขาวแหมอาจจะต้องปิดเกมให้เร็วครับโอ้หมุนตัว back kick แล้วครับ มันจอม back kick จริงๆครับทางด้านของวังเหยียหลงครับดอกนี้ล้มครับ โอ้ไม่เจ็บแต่เขินครับ พยายามที่จะนี่ครับปิดเกมครับแต่เหยียหลงนี่ยกแรกครับเดี่ยวแรงก็ยังดีอยู่ครับ จับจับแม่ยังไม่มีจังหวะครับถีบ เหยียหลงนี่ออกเหมือนมั่วเลยครับถีบครับพยายามจะถีบครับก็ต้องเน้นลูกถีบครับ เพราะว่าหวังเหยียหลงนี่หมุนตัว back kick ครับความแม่นยำนี่อาจจะต่ำครับมีจังหวะก็ถีบทำลายจังหวะไปครับอุ้ยหมุนตัวครับพยายามจะ spinning back kick อู้โดนก้านคอครับแม่ติดการ์ดไปหน่อยเอง เดินครับบัวขาวเดินครับพยายามจะปิดเกมนะครับคราวนี้ พยายามจะบดบี้ครับจับคีบเสียบ อ้าว กรรมการเข้ามาแยกครับอ้าวกรรมการเหมือนจะพยายามจะบอกว่า คีบตีอาจจะไม่ได้ครับนี่ครับโอ้เอาไม่ชกเลยครับ ไม่เอาเลยครับ คือในกติกา เค วัน นี่มันมันมันตีได้ทีเดียวนะครับก็อยู่ที่การ ก็อยู่ที่การเขาจะเรียกว่าดุลพินิจของกรรมการก็เอาไม่ชกเลยครับ คือตีเนี่ยมันตีได้ทีเดียวพอตีปุ๊บนี่ก็จะกรรมการก็จะแยกเลยนะครับ ซึ่งบางคนก็ อาจจะไม่ให้คีบตีนะครับบางคนก็ให้คีบตีครับในในรายการในเมืองจีนครับหลายๆแมตช์หลายๆไฟท์ คีบตีได้ครับแต่ตีได้ทีเดียว ไม่น่าจะเป็นปัญหาของทางโอ้นี่ครับไม่ชกเลยครับ นี่ครับบอกว่า ตีเข่าไม่เอาครับตีเข่าไม่เอาครับนี่บัวขาวงงเลยครับโอ้โห เพราะไฟนี้ทางบัวขาวแจ้งว่าไปชกเนี่ย คือคือเซ็นสัญญาชกเนี่ยก็ต้องชกในแบบ เค วัน ครับซึ่ง เค วัน นี่ตีเข่าได้ ตีเข่าได้ทีเดียวนะครับ โอ้ ออกออกลูกงองแงเลยครับอย่าหลงครับ ไม่ไม่เอาเลยครับไม่เอาแต่ก็ไม่ลงนะครับ แม่รอเจรจาต้าอวยให้มันได้เปรียบกันครับ โอ้ไม่ได้เปรียบไม่เอาครับในจังหวะนี้ครับคีบคีบแล้วตีครับ ซึ่งบางบางกรรมการบางท่านอาจจะอาจจะเตือนนะครับว่าคีบไม่ได้อะไรเงี้ยแต่บางที่โดยเฉพาะในเมืองจีนครับ หลายๆรายการหลายๆแมตช์ครับก็คีบตีได้นะครับเพียงแต่ว่าตีได้แค่ทีเดียว แน่ๆเลยก็คือตีได้ทีเดียวครับ ส่วนจะคีบได้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นที่ดุลพินิจของกรรมการครับนะครับบัวขาวเริ่มเซ็งครับงานเริ่มก่อยครับ แม่สัวบอลแล้วครับงานนี้โดนสัวบอลครับ นี่ครับบัวขาวก็พยายามจะ บอกกับทางทีมงานว่า มันโดนเตะตับว่ากระจับหลายทีครับนี่ครับต่อรองครับไม่แทงเข่า แม่ถ้าเลถ้าเราไปดูเทปย้อนหลังของหวังเหยียหลงครับก็ไปต่อยใน อี เอ็ม Legend ครับ อี เอ็ม เหมยครับ อีเหมยนะครับรายการอีเหมยของจีนนะครับแกก็ต่อยก็ใช้เข่าได้นะครับ แม้แต่ต่อยกับบัวขาวนี่ออกลูกงองแงเฉยเลย อาจารย์ พินิจสับมือชกครับอ้าวเดินครับแหมเกมน่าจะ น่าจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีครับเสียบอีกทีครับอ้าวอ้าวถอยถอยอ้าวไม่เอาครับ ไม่เอาเข่า นะครับอาจารย์พินิจพยายามจะอธิบายว่าตีทีเดียวมันตีทีเดียว มันจับตีแค่ทีเดียวนี่ครับอาจารย์พินิจพยายามอธิบายครับแต่เหมือนเขาไม่เอาเข่าเลยครับ โอ้ไม่สู้เข่าครับออกลูกงองแงครับสัวบอลแล้วครับงานนี้โดนสัวบอลแล้วครับโอ้คนจัด อ่าแล้วค่าตั๋วนี่ไม่ใช่ถูกเลยนะครับเกือบห้าหมื่นครับ โอ้นี่ครับไม่ชกต่อครับแต่ก็ไม่ลงครับเหมือนพยายามจะเจรจาให้ ตัวเองได้กฎหรือได้กติกาในแบบที่ตัวเองต้องการครับนี่ครับ ทางทีมงานก็พยายามอธิบายครับทีมงานบัวขาวนะครับก็พยายามก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ย มัน เค วัน มันชกกันอย่างนี้เออมันคีบตีได้ทีเดียวเออ ไม่รู้ไม่สนแล้วครับเดินหมุนไปวนมาแล้วครับตอนนี้โอ้ภาพช้าครับ ถีบครับ จังหวะที่เหยียหลงถีบ บัวขาวเดินเข้าหาตบแล้วเสียบไปหนึ่งทีครับพอเสียบปุ๊บแกรู้ว่าโดนเข่าปุ๊บแก นี่ครับออกลูกแบบ ไม่เอาเลยครับ แม่อาจารย์พินิจต้องพยายามจะมาอธิบายว่ารูปแบบ เค วัน เนี่ยมันชกกันอย่างนี้มันมันก็ใช้เข่าได้ แม่เหมือนจะเป็นปัญหาของทางผู้จัดหรือเปล่าครับว่าอาจจะไม่ได้มีการประชุมกติกาก่อนชกครับ คืออย่างน้อยนี่ก็ต้องมีการประชุมกติกาก่อนชกครับหลังชั่งน้ำหนักกันเสร็จแล้วนะครับพอชั่งน้ำหนักกันเสร็จแล้วก็จะต้องมีมีการทำความเข้าใจกันในเรื่องกติกาครับ นี่ครับ เหมือนนักมวยจีนพยายามจะสัวบ่อนครับพยายามจะบอกว่าใช้เข่าไม่ได้ครับแล้วดูแกต่อยนี่ครับ นี่ครับล้มเสียหลักแล้วเสียหลักปุ๊บนี่จะรีบมานี่ครับคือจังหวะนี้เนี่ยกรรมการอาจารย์พินิจอาจจะ เรียกว่าห้ามไม่ขาดเท่าไหร่นะครับแหมต้องขออภัยอาจารย์นะครับอาจจะเป็นจังหวะมุมอับด้วยครับ แล้วก็ไม่คิดว่าเหยี่ยหลงนี่ลุกขึ้นมาปุ๊บจะวิ่งเข้าใส่เลย จริงๆแล้วคุณเสียหลักแล้วต่างฝ่ายต่างเสียหลักนี่กรรมการก็คงจะเรียกว่าจะเบรกเกมครับให้มาเริ่มกันใหม่ครับ อาจารย์พินิจพยายามจะ ก็ต้องบอกครับก็ต้องช่วยทางผู้จัดเขาหน่อยครับคือช่วยในประเด็นนี้คือช่วยให้เกมมัน มันดำเนินไปได้ต่อนะครับเพราะว่า ผู้ชมคนดูเขาก็อยากจะดูมวยคู่นี้ครับอ้าวสุดท้ายแล้วอ้าวชูไว้เสมออ้าวเสมอ บัวขาวก็ยังงงๆครับก็ยังไม่เหมือนไม่พอใจเหมือนประมาณประมาณว่าเซ็นมาชก เค วัน ทำไมใช้เข่าไม่ได้ทำไมมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการชกปรับเปลี่ยนกติกา กันชนิดที่เรียกว่า แหม ระหว่างชกแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นนะครับ นะครับคุณ รัตน์ยิ้วยิ้มก็พยายามจะอธิบายครับให้ อาจารย์พินิจฟังครับคือก็ต้องเข้าใจอาจารย์พินิจด้วยครับอาจารย์พินิจก็พยายามจะทำให้ปรับนะครับให้เกมมันดำเนินไปได้ครับก็ต้องพยายาม ที่จะให้คนดูครับก็ต้องเห็นใจคนดูนะครับซื้อตั๋วมาห้าหมื่นก็อยากจะดูมวยครับกลับกลายเป็นได้ดูดราม่าแทนครับโอ้โห และดูเหมือนว่าทางเหยี่ยวหลงจะ ไม่ยอมอย่างเดียวเลยครับ แต่ดอกนี้นี่นะ บัวขาวเสียหลักแล้วครับแล้วล้มล้มเสร็จปุ๊บนี่อาจารย์พินิจก็คงจะ แม่ไม่ทันคิดครับว่า เหยี่ยหลงจะจะชกแบบนี้ครับ นี่ครับช็อตนี้ครับโอ้โหจะซ้ำจะซ้ำนี่โอ้โหจะซ้ำ แม่ออกแนวเกรียนไปเลยนะครับเหยี่ยหลง ดูไม่ค่อยมี ความเป็นนักกีฬาเท่าไหร่นะครับ โอ้ ออกแนวมั่วเลยครับนะครับ Spinning back fist ไปทีครับ บัวขาวก็พยายามจะชกอยู่ในเกมครับทั้งๆที่ ตลอดเกมการชกในช่วงแรกๆนะครับเจ้าตัวโดน back kick เข้ากระจับนี่ แม่หลายหนเลยนะเท่าที่เราเห็นนะครับ นี่ครับคุณซาซานกอซาลี่ครับพยายามจะอธิบายว่ามัน มันมันหลายอย่างครับตั้งแต่โดน เข้าที่กระจับนะครับ back kick เข้าที่กระจับนะครับ ก็พยายามจะ เกลี่ยเสียครับ พระบัวขาวก็แจ้งว่าตัวเองอ้าวนี่ครับทาง นักชกชาวจีนว่าไงครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
拳套我们打 M M A。
เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ
Yes, yeah，就是他非要犯规，非要这这，那我们就什么都用就 OK 了。M M A、M M M 什么什么都可以用了，就不要不要老是这样了。
แม่เหมือน เหมือน
对。
เหยียหลงจะพยายามจะท้าให้ชกในแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครับ <laughs> เปลี่ยนกติกากัน กลางอากาศแบบนี้เลยโอ้โห
我啊，
โอ้
我球他非要说他要犯规用膝，
ดูมวยมานานก็ไม่เคยเจอแบบนี้ครับ
我说你犯规用膝，那我们就直接 M M A，就不要就不要这个什么了，就
อืม
是吧？
อยากจะชกในแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครับเหมือนจะท้าบัวขาวชกในแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครับซึ่งถ้าไปอ่านในเพจของบัวขาวบัวขาวเองก็บอกว่าชกก็ได้แต่เพียงแต่ว่า
你不够资格。
มันเป็นรูปแบบใหม่กติกาใหม่ก็อาจจะต้องทำสัญญาชกใหม่ครับและแน่นอนครับค่าตัวก็ ขอหนึ่งล้านเหรียญครับ
真的，
แม่วุ่นวายไปใหญ่ครับงานนี้
反正他喜欢用肘用膝，我说我们直接什么都用都得了，就不用，是吧？
โอ้ไม่รู้ว่าใครผิดกันนะครับ ไม่รู้ว่าใครผิดกันนะครับแต่ละงานนี้นี่ ไม่แน่ใจว่าทางผู้จัด
所以说为什么也？
มีการอ่า มีการพูดคุยตกลงต้าอวยไปก่อนว่าครับบัวขาวเองเห็นว่าผู้ชมนะครับ แม่ซื้อตั๋วมา ห้าหมื่น บาทครับ ก็อาจจะต้องโชว์อะไรนิดๆหน่อยๆให้ทาง ให้ทางแฟนๆได้ดู อาจจะไม่คุ้มค่าตั๋วเท่าไหร่ครับแต่ก็พอจะบรรเทา ความรู้สึกที่ เสียไปได้นะครับ และสุดท้ายครับเกมในไฟนี้บัวขาวก็ลงจากเวทีครับเพราะว่าไม่มีความคืบหน้าแต่ประการใดเกมการชกทางผู้จัดครับประกาศให้เป็น ผลการแข่งขันนะครับเป็นแบบไม่มีการแข่งขันนะครับยกเลิกการแข่งขันไปนะครับก็จบแบบดราม่าครับสำหรับมวยคู่นี้ครับรับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ครับอย่าลืมครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยครับทางช่องยังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ